วัสดีครับพบกับผมพี่เสือ TigerUsedCars เรื่องรถไว้ใจพี่เสือครับใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไลฟ์สดเพจพี่เสือ TigerUsedCars ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดทุกคลิปทุกการไลฟ์สดนะครับกับสำหรับตัวนี้นะใครที่มองหา7ที่นั่งอยู่นะครับผ่อนประมาณ 6,000 กว่าบาทไม่ควรพลาดคลิปนี้นะครับใครหา7ที่นั่งอยู่ผ่อน 6,000 กว่าบาทออกรถง่ายไม่ยุ่งยากต่างจังหวัดซื้อขายได้ขอแค่ไม่ติดแบล็คลิสต์เท่านั้นส่งฟรีทั่วประเทศไทยจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วประเทศไทยเหมือนเดิม ซื้อสดไม่เก็บ VAT มาเอาได้เลย 349,000 บาทกับตัวนี้ Suzuki Ertiga 1.4 GX ปี 2013 สีบรอนซ์เงินรถสวยมากเป็น 7 ที่นั่งนะครับเป็น 7 ที่นั่งนะครับรถภายในนอกสวยมากแม็กเดิมนะครับมีไฟด้านหลังนะครับนี่ตัวโลโก้ VVT ครบหมดนะครับที่สำคัญที่สุดเวลาขายรถของผมต้องเหมือนเดิมเปิดให้ดูหมด ตะเข็บข้างพี่ดูดิเนี่ยเวลาผมเปิดให้ดูพี่ดูดิ เนี่ยมันต้องใสๆเงาๆแบบนี้แล้วก็คือต้องมีเม็ดอาร์คทุกอันถ้าไม่มีเม็ดอาร์คไม่ขายเด็ดขาดนะครับคือถือว่ารถไม่สวยนะครับรถไม่สวยมีตำหนินะครับนี่เห็นไหม ขายของนี้ก็คือต้องมีครบหมดทุกอย่างทุกจุดเราต้องมีให้หมดเพราะว่าถ้าไม่มีปุ๊บเดี๋ยวมันจะมีปัญหากันในภายหลังนะนี่ซูซูกิเห็นไหมครับโลโก้ซูซูกิอยู่ครบหมดเออร์ติก้านี่ครับ GX นะครับตัวท็อปนะตัวท็อปนะครับรถสวยมากเดิมทั้งคัน นี่ดูฝาท้ายหลัง เห็นไหมครับน็อตหลังเดิม นะครับน็อตหลังเดิม อ่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเปิดข้างหลังให้ดูนี่ดูถาดด้านหลัง นะถาดเก็บของสัมภาระนะครับ ยกไงยกไม่ได้เลยนะครับก็สามารถพับได้นะจะพับเป็นเขาเรียกว่านะจะพับเป็น5ที่นั่งก็ได้หรือว่าจะพับเป็น7ที่นั่งเหมือนเดิมอย่างนี้ก็ได้นะครับก็รถสภาพสวยทุกคงทุกของได้ นะครับกับต่างจังหวัดนะครับสบายสบายเลยดูดิ นะครับแล้วเบาะก็เลื่อนหน้าเลื่อนหลังได้นะครับเลื่อนหน้าเลื่อนหลังได้นะครับเห็นไหมสบาย นะอยากได้แบบไหน ทำได้หมด เดี๋ยวแป๊บหนึ่งให้เขาขายของแป๊บหนึ่ง นะ เสียงมันเข้าไมค์ เห็นไหมครับเดิม เนี่ยขับรถขายของตามที่ต่างๆนี่ก็กู้ได้นะ คือทุกอาชีพกู้ได้หมดนะครับไม่ต้องกลัวอย่าไปกังวลว่ากู้อาชีพนี้จะกู้ได้ไหมอาชีพนั้นจะกู้ได้ไหมไม่ต้องกังวลนะพี่ดูดิ เดิมทั้งคัน นะครับเดิมทั้งคัน ล้อมงล้อแม็กนะดูล้อแม็กนะครับโอ้โหสวยนะครับได้แม็กนะครับได้7ที่นั่งและผ่อน 6,000 กว่าบาท น็อตหน้าเดิมให้ดูน็อตคันหน้า นี่คือรถเพิ่งซื้อเข้ามานะยังไม่ได้ทำอะไรใดๆทั้งสิ้นดูห้องเครื่องหน่อยยังไม่ได้ทำความสะอาดเลย นะครับนี่ดูดิทุกอย่างเนี่ยคือ ฉนวนกันความร้อนก็เดิมๆเลยคือซื้อมายังไงคือขายแบบนั้นนะครับคือให้ลูกค้าดูก่อนในสภาพที่ โอเคให้ลูกค้าดูก่อนในสภาพที่ซื้อเข้ามาหมายความว่าไงพอซื้อเข้ามาเสร็จปุ๊บเดี๋ยวพอขายออกเดี๋ยวปรับสภาพให้ทำอะไรให้บ้างขายออก ตรวจเช็ค30กว่ารายการให้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ นะครับ เช็คของเหลวให้เติมน้ำยาแอร์ให้เปลี่ยนถ่ายให้ทั้งระบบนะครับคันนี้ 349,000 บาทกับโปรโมชั่นเรื่องรถไว้ใจพี่เสือครับฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนฟรีค่าดำเนินการออกรถ0 บาทตังค์ไม่ต้องรับประกันเครื่องเกียร์ให้1 ปีรับประกันให้มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำรถยนต์สูญหายโอนเล่มไม่ได้ผมรับซื้อคืนเต็มจำนวนส่งฟรีทั่วประเทศไทยจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วประเทศไทยเหมือนเดิมซื้อสดไม่เก็บ VAT จ้ะเข้าไปดูภายในกันไปลอง test ride รถกันนะครับ add ไลน์ทักมานะใครอยากได้7ที่นั่งผ่อน 6,000 กว่าบาท นั่งได้ไหมเปิดเบาะด้วยเด้อ นะครับ อึ๊บนะใครหา7ที่นั่งอยู่ก็ไม่ควรพลาดนะครับ นะ7ที่นั่งนะสภาพสวยเดิมๆเลย เขาหาอะไร นะครับนี่ test drive ให้ดูเลยนะ เปิดแอร์ นะครับใครที่อยากได้อย่างนี้รถสวยๆนะ โอ้โหขับดี7ที่นั่ง เนียนกริก โอ้โห สมรรถนะผมว่าโอเคเลยนะ โอ้โหไม่เหยียบเบรกเลยนี่ไงเนี่ยขายสตรอเบอรี่ขายอะไรอย่างเงี้ยคือเขาเรียกว่าถ้าเกิดสำหรับทุกอาชีพที่อยากได้รถยนต์นะครับ ทุกอาชีพนะกู้ได้หมดขอแค่อย่างเดียวขอแค่ไม่ติดแบล็คลิสต์อย่างเดียวทุกอาชีพกู้ได้หมดไม่ว่าจะแค่เนี้ยขายของหลังกระบะขายอะไรต่อมีอะไรได้หมดนะทุกอาชีพเลยนะมาเอาได้เลยครับพี่ไม่ต้องกลัว นะครับ อยากได้กระบะก็มีขายอยากได้เก๋งเราก็มี นะครับ ก็มาเทสให้ดูกันเห็นเลยว่าคือ1รถใช้งานได้จริง2เป็นรถบ้านเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม แล้วดูขึ้นลูกระนาดเดี๋ยวเบรกให้ดูเบรกโชว์หน่อย โอ้โหนิ่มเชียบ เบรกดี คือรถที่ดีคือหนึ่งเหยียบต้องไปเบรกต้องอยู่ นี่คือเขาเรียกอะไรนะฟังก์ชันเบื้องต้นในการใช้งานของรถนะว่า คือรถมันใช้ได้อย่างเงี้ยครับนะเนี่ยขึ้นทางตามลำดับอย่างเงี้ย รถมันเป็นไรไหมก็แก๊กไหมไม่มีคือเนี่ยคือเรียกว่าคือรถสภาพดีใช่ไหม เนี่ยผมถึงบอกเวลาผมซื้อเข้ามา รถร้านผมส่วนใหญ่ก็เป็นรถบ้านหมดลองติดต่อถ้าเกิดใครอยากดูได้รถคันไหนเพิ่มเติมลองติดต่อ inbox เข้ามาได้นะครับลองติดต่อ inbox เข้ามาได้แล้วมีหลายคันจำหน่าย นะครับลองอยากได้คันไหนลองทักดูก่อน นะครับหรืออยากผ่อนเท่าไหร่นะบางคนไม่รู้ว่าจะซื้อรถอะไรดีอยากผ่อนเท่าไหร่ก็ทักมาก่อนได้นะครับ ได้มาได้เลยนะครับ นี่ดูดิ นี่ตั้งใจไม่เหยียบเบรกนะ นี่ตั้งใจไม่เหยียบเบรกพูดตรงๆ เนี่ย เห็นไหมครับ นี่ โอเคนะครับใครที่อยากได้รถยนต์คันแบบนี้นะครับพี่ นะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวจะบอกอีกทีนึงนะครับกับตัวนี้ SUZUKI ERTIGA ปี 2013 นะครับปี 2013 นะ 349,000 บาทนะครับ 349,000 บาทนะครับฟรีจัดฟรีโอนฟรีดาวนะผ่อนเดือนละ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นรายได้เกิน 12,000 บาทขึ้นไปใครรู้ตัวว่ารายได้เกิน 12,000 บาทขึ้นไปเอานี้ไปอยู่ด้วยได้ 12,000 บาทขึ้นไป add ไลน์ใต้ลิงก์เข้ามาสลิปคาร์บอน add ไลน์มาสลิปอีเมล add ไลน์มาผ่อนบ้านอยู่ add ไลน์มาทุกอาชีพทำงานอยู่จริงแล้วไม่ติดแบล็คลิสต์ add ไลน์ทักมาส่งฟรีทั่วประเทศไทยจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วประเทศไทยเหมือนเดิมซื้อสดไม่เก็บ VAT นะครับใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วขอบคุณทุกคนมากที่กำลังใจอย่าลืมนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับกดติดตามพี่เสือ TigerUsedCars ทุกทางช่องทางของผมไม่ว่าจะเป็น TikTok Facebook YouTube อะไรพวกนี้นะครับหรือว่า Line @IG นะครับมีทุกช่องทางนะครับสำหรับใครที่อยากโทรศัพท์เบอร์ส่วนตัวผม 0943146666 ย้ำอีกครั้งหนึ่ง 0943146666 นะครับ เรื่องรถไว้ใจพี่เสือครับ